สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้ะ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์จ้ะพี่น้องจ้า วันอาทิตย์นะคะ เป็นวันแห่งครอบครัวละพี่น้องจ้า แต่ว่าโอกาสเนาะค่ะ มันก็หายากจ้ะพี่น้องจ้า ช่วงซัมเมอร์นะคะ ช่วงอากาศร้อน เขาสิมีอยู่ราวๆประมาณสัก 3 เดือน 4 เดือนจ้ะพี่น้องจ้า ฉะนั้นเฮาต้องกอบโกยจ้ะพี่น้องจ้า ไปเบิ่งกันจ้าว่าวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์เนาะจ้า คันอากาศดีๆ ฝนบ่ตกจังซี้ ตุ๋ยไปเฮ็ดอีหยังกันเนาะพี่น้องจ้า เนาะ ไปเบิ่งกันเลยจ้า มาถึงแล้วจ้าพี่น้องจ้า ถึงหม่องที่ตุ๋ยสิพาพี่น้องมาทำงานหาตังค์พี่น้องจ้า หาเงินจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวอันดับแรกนะคะ เฮาก็มาจอดรถเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ้า อันดับแรกเฮานับตังค์ทอนก่อนเนาะพี่น้องจ้า ว่าเฮาสิมีเงินทอนจักบาทพี่น้องจ้า แล้วเฮาสิได้กำไรจักบาท ได้เงินจักบาทมื้อนี้เนาะจ้า มื้อนี้อากาศดีดีจ้าพี่น้อง เห็นบ่ แดดข้างหลังจ้าพี่น้องจ้า แล้วมื้อนี้ตุ๋ยก็ต้องหันหน้าใส่แดด โอ้ย โอ้ย แดดแฮงแล้วตุ๋ยก็ย้านเข้าฝ้าจ้า เพราะว่าหน้าก็เข้าฝ้าแล้วพี่น้องจ้า มา มานับเงินทอนกันจ้า นับเงินทอนกัน นับเงินทอนเตรียมจ้ะ เตรียมใส่กระเป๋า ขายของมือสองจ้ะพี่น้องจ้า ขายของมือสองจ้ะพี่น้อง เอาของเก่ามาขายเนาะจ้ะ ประเทศนี้คือเขาเห็นคุณค่าของสินค้าของเขาเนาะจ้ะ ของทุกอย่างค่ะ เสื้อผ้าของเล่นอิหยังก็ตามจ้ะ ที่เป็นของที่ยังมีสภาพดีอยู่เนาะค่ะ แว่นตาก็เบี้ยวนะคะ เพิ่นสิพากันเอามาขายจ้ะพี่น้องจ้า และตุ๋ยก็ต้องใส่มาสก์ไอ้ผ้าปิดจมูกนำพี่น้อง อ่ะ นี่นับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตกไหม 10 หน่วย หกแล้ว 6 บาทอะ นี่เงินบาทบ้านเขาจ้ะ ห้า เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 ตีเป็น 30 ก็ได้พี่น้อง แค่บาทเดียว จะสั่งกระจำซอยกันเลย นี่ อันนี้เหรียญ 2 ปอนด์จ้ะ นี่เหรียญนี่นะคะ 2 ปอนด์นี่ก็ 86 บาทจ้ะ คันราคา 43 นะจ้ะ ก็เป็น 86 บาทจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวสิซูม อันนี้เหรียญ 20 จ้ะ เหรียญ 20 เพนนีเนาะค่ะเนาะ 20 เพนนี คันแม่นบ้านเฮากะเอิ้น 20 สตางค์ ตุ๋ยกะบ่รู้จักนะจ๊ะ อันนี้คือบาทเงินน้อยเขาเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ 50 พีจ้ะ เหรียญ 50 พีเนาะจ้ะเนาะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้ 10 พีนะคะ 10 เพนนีนะคะ 10 เพนนีนะคะ อันนี้ ฮัลโหล เสือเหรอ
Can I just give you one of those?
Yes, sure. Thank you. Thank you so much. น่าจะเป็นใบเก็บขยะเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เขาให้เก็บขยะออกนะคะเนาะ นี่ 10 เพนนีนะคะ อันนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้นะคะ 5 เหรียญก็จะเป็นบาทหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้มีเวลาคุยกับพี่น้อง เพราะว่าเขาบอกว่าโอเวอร์โหลดของ 9 โมงครึ่ง ตอนนี้ยังไม่ได้ 9 โมงเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้ 8 โมง 45 นาทีเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเราต้องรอเวลาก่อน เดี๋ยวรอเวลาเบิ่งก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปดาวน์โหลดของกัน โอเค เย้ มื้อนี้ขายมันๆ มันๆ มันๆ เนาะพี่น้องเนาะ นับเหรียญต่อจ้ะ เมื่อกี้ใส่ไปแล้วบาทหนึ่ง เป็น 32 นะคะเนาะ 33 จ้ะ นับทุกบาททุกสตางค์ 33 แล้วก็ 34 บาท 40 เพน 34 บาทก็พอนะคะ แล้วก็สิมีเงินแบงค์นำจ้ะพี่น้องจ๋า มีแบงค์พร้อมพี่น้อง เมื่อกี้ฝรั่งเพิ่นอยากออกกล้อง อ่ะ 35 พอดีจ้ะพี่น้อง นี่บาทหนึ่ง 35 นะคะ โอเค เอาแบงค์ใส่ด้วย โอ๊ย อันนี้แบงค์ 20 ด้วยจ้ะ นี่แบงค์ 20 นะคะ แบงค์ 20 นะคะ 20 พาวด์เด้อค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้ 20 พาวด์นี่ก็จักบาทวะ ห้า สี่ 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 สอง สี่ สอง แปด 800 กว่าจ้ะ 800 กว่านะจ๊ะ คนปึงสิละเทียดอะไรได้พี่น้องจ๋า อันนี้ก็เงินทำสะอาดจ้ะพี่น้องจ๋า เงินทำสะอาดนะคะ นะ เดี๋ยวตีนับก่อน 10 20 30 40 นะคะ แบงค์นี่ 40 นะคะ นี่แบงค์ 10 นะคะ แบงค์ 10 นะคะ อันนี้แบงค์ 5 จ้ะ แบงค์ 5 อันนี้ 400 กว่าบาท เฮ้ย ว่าแม่น 200 กว่าบาท <laughs> อันนี้ 400 กว่านะจ๊ะ เพื่อนๆ จ๊ะ อันเสียนี่ไห้หมดแล้วพี่น้องเอ้ย โอเค มื้อนี้เขาก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ เหรียญอีก 35 โอ้ sorry พี่น้อง เหรียญอีก 35 เป็น 75 ปอนด์นะจ๊ะ เงินทอนเขา 75 ปอนด์ หลังจากเขาขายของแล้ว เขามาเบิ่งกันว่าเขาสิได้จักบาท เย้ สู้ๆ สู้ๆ หญิงแกร่ง หญิงแกร่ง สู้ๆ สู้ โอ้ย แว่นตาเบี้ยวอีกแล้ว <laughs> ก่อนที่เฮาสิไปทำงานพี่น้อง กินก่อนจ้า มาม่า มาม่า ไม่ใช่มาม่าผัดขี้เมาเด้อพี่น้อง มาม่ารสอะไรเนาะ รสอะไรวะ รสเนื้อกับซอสมะเขือเทศจ้าพี่น้องจ้า มา มากินนำกัน อันดับแรกกองทัพมันต้องเดินด้วยท้องพี่น้องจ้า มันต้องเดินด้วยท้องนะคะเพื่อนๆ มักจ้ะ ซัมเมอร์ ช่วงอากาศร้อนจ้ะพี่น้องจ้า สิได้อยู่ประมาณ น่าจะแบบประมาณ 4 เดือนจ้ะพี่น้องจ้า 3-4 เดือนนี่แหละ บ่แน่ใจนะจ๊ะ มา อาหารเช้า เช้าได้แต่กาแฟจ้ะพี่น้องจ้า ตื่นบ่ทันบ่แม่นดอก บักน้อยๆ มันบ่ยอมตื่นจ้ะ แว่นตาแม่จ้ะ ก็สิได้ซื้อใหม่เด้อ บักน้อยๆ มันบ่ตื่น ตื่นสวย แม่ก็เลยได้กินแต่กาแฟ นี่ก็สิเป็นแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า รถจอดกันแถวเป็นแถวเลยนะจ้ะ ก็สิรอถ้าเอาของออกนะจ้ะพี่น้องจ้า อีกครึ่งชั่วโมงจ้ะ เอาของออกแล้วก็สิเริ่มขายกันนะจ้ะพี่น้องจ้า พู้นทางโซนข้างนอกนั่นก็คือรถหม่องค่ะ หม่องจอดรถของคนซื้อนะจ้ะ เนาะ จ้ะ พี่น้องจ้า มา มา นี่พี่น้อง ของที่เอามาขายจ้ะ มีตุ๊กตา มีเสื้อผ้าเด็กน้อยนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ของเล่นจ้ะพี่น้องจ้า อย่างอื่นก็มีอยู่ แต่ว่ารถคันน้อยจ้า ได้มาแค่นี้เนาะพี่น้อง แล้วก็มีเสื้อผ้าอยู่ในรถจ้ะ เต็มเอียดเลยพี่น้องจ้า มา มา มารอขายกันนะจ๊ะเนาะ อ่ะ ทางพุ้นเพิ่นกะกำลังย้ายของกันจ้ะ เต็มเลยเนาะค่ะ ร้านของตุ๋ยนี่มันตรงนี้เนาะค่ะ ปกติมันสิเป็นร้านอาหารเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้เขาเจ้าบ่มามั้งจ้ะ มันก็ได้ว่างเปล่าเนาะค่ะ ก็จ่งมาให้คนเฮ็ดอาหารจ้ะ โอเคพี่น้อง พุ้นน่ะ คิวยาวเหยียดเลยจ้ะ คนซื้อ โอเค มานๆ เด้อพี่น้อง ได้แล้วบาทหนึ่งพี่น้องจ้า ตอนนี้คนกำลังปล่อยเข้ามาแล้วจ้ะ เขากำลังปล่อยคนซื้อเข้ามาพี่น้องจ้า เบิ่งมาสิ ตำ ตำ ตำอื้อๆ เลยเด้อพี่น้องจ้า คนสิย่างเต็มเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ คนหลายคนหลาย แต่ก็บ่รู้ว่าเขาต้องการ เขาแบบลงคลิปเขาบ่ มาดูกันค่ะ ขายแล้ว แล้วเก็บของขึ้นเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้ขณะนี้ฝนตกจ้า ดีนะที่เก็บของแล้วพอดีจ้า โอเค ตุ๋ยบ่เคยแบบไปนับเงินให้ไผเบิ่งจักคนนะจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้เฮามานับเบิ่งกันว่าตุ๋ยขายของ 2 ชั่วโมงนะคะ ตุ๋ยสิได้เงินจักบาท จำได้บ่ว่าอันนั้นเฮาจักบาท ต้นทุนเฮาเนาะพี่น้องจ้า ต้นทุน 75 บาทเด้อพี่น้องเด้อ 20 30 40 50 60 70 75 อันนี้คือทุนจ้ะพี่น้องจ้า 20 เอ้ย 10 20 30 40 50 70 75 ได้ 75 แล้วพี่น้อง 75 แล้วเด้อพี่น้องจ้า 75 แล้ว 75 แล้วนะ ต้นทุนออกได้ 75 บาทแล้วเด้อพี่น้องจ้า เหรียญอีกจ้าพี่น้อง เหรียญ โอ้ นับใบบ่ล่ะพี่น้อง หลายนะ นับเบิ่งว่า ปีนี้ครั้งแรก ครั้งแรกได้เงินจักบาท เหรียญจ้า เหรียญสิได้จักบาทพี่น้องจ้า เอาเหรียญบาทกับเหรียญ 2 บาทก่อนพี่น้อง ใส่ถุงก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 ดีใจ ดีใจพี่น้อง 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 40 แล้วนะ 41 42 43 44 45 46 47 48 49 ดีใจ ดีใจ 50 51 53 54 ไปนับคนเดียวหน่อย 54 แล้ว 55 56 57 58 59 60 61 62 โอ้ นับตัวบาทเนาะ 63 64 65 66 67 เอา เศษเหรียญที่ขาดนะ 67 68 69 70 เอาเป็นบาท 70 เนาะพี่น้อง <laughs> เอาเป็น 3 ปอนด์นี่จ้ะ เกิน 3 นี่เลยนะ 70 บวก 75 เป็นเท่าไหร่ 145 ปอนด์พี่น้อง เย้ Well done ตุ๋ย well done เนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ มื้อนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วพี่น้องจ้ะ สรุปได้เงิน 145 ปอนด์จ้ะ กำไรเนาะพี่น้อง แค่นั้น 2 ชั่วโมง เย้ พี่น้องจ้ะ นี่แหละชีวิตในต่างแดนพี่น้องจ้ะ ชีวิตในต่างแดนเนาะ วันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์จ้ะพี่น้องจ้ะ ตุ๋ยอยากให้ซัมเมอร์ยาวจัก 7-8 เดือนพุ้นเนาะพี่น้อง ได้เงิน ได้เงินจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ ใส่กระเป๋าไว้ โอเคพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้นำเด้อจ้า คิดฮอดแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ มีเงินมีคำไหลเข้ามานะคะ อย่าให้ขาดอย่าให้เขินนะพี่น้องเด้อ ให้ร่ำๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำสวัสดีค่ะพี่น้องจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย